แม่ไปนั่งฝั่งนู้นเดี๋ยวต้นจะได้
ครับตักครับ
ใครบ่นอะไรข้างนอกเนี่ยโธ่ เด็กช่างไงพี่ช่างดูแลช่างน่ารัก
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะกี่คนแล้วเนี่ยห้าสิบสามหรอ
ครับนี่ไลฟ์ในเฟซครับแม่
อ๋อในเฟซ อาบน้ำใหม่ๆไม่อยาก
เขาทำวง
ใครทำมาพ่อ
เออเคลียร์เคลียร์เลขเลขสิบ
ใครทำใครทำ
อ่าพี่กระลอกพี่หลุยพี่หน่อยปฏิโถลูกตั้มแล้วก็
ฟองฟอด
ไอ้ฝอยทองทำวงเดอะฟองฟอด เขารับงานละ
อ่ะจริงเหรอ
สิบสามสิบสี่เมษายนนี้เขารับหน้าเวอร์เทด
อ่า
นะเมื่อวันซืนก่อนนู้นเขาก็ไปรับ
โวเทดโวเทดไม่มีแล้วด้วยโวเทด
เขาเรียกอะไรวะ
จะไปที่ไหนวะ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ เออแล้วก็เขาไปรับงานกันมาแล้วที่อุตรดิตถ์
ครับ
ปะทะกับจ๊ะอาสยาม
โอ้
นะ
รับงานใช่ไหมฟองฟอดอ่ะ
พอจ๊ะเล่นเสร็จก็กลับกันหมดเลย
อ้าว
เดอะฟองฟอด
เออ
เต้นกันฟองบูดเลย พูดเล่นพูดเล่น
หนูอยากจ้างอ่ะ
คนเยอะคนเยอะอยู่
เอ่อพี่หน่อยพี่พี่ลอก
พี่ลอกพี่หลุย
อยากจ้างพี่หลุย ไปเล่นที่ห้างพาต้าได้ไหมอยากให้แบบกลัวคิงคองมันเหงาไปเล่นให้คิงคองดู
วันเกิดคิงคอง
ใช่
ไปไปฉลองคิงคองหันหน้าแล้ว นั่งหันหลังใช่ใช่
ลุงกิฟต์ครับบอกว่า
พี่กิฟต์
สวัสดีตั๊กน้องรัก
อ่าพี่กิฟต์
พี่กิฟโคคูณ
อ่ะ พ่ออีกเพลงนึงพ่อแม่ไปแล้วนะ
ร้านแซบริมบ่อฝากไว้ด้วยแม่แซบริมบ่อแม่
แซบ
ครับผม
ริมบ่อคิดถึง
อารอกครับอารอกบอกว่าดูก่อนนะถ้างานที่เซ็นทรัลเวิลด์มีปัญหาเรื่องเงินก็แตกกันที่นั่นเลย
ก็แยกวงกันเลยใช่ไหม
ใครนะ
อารอกบอกว่าถ้างานเซ็นทรัลเวิลด์มีปัญหาก็แตกกันที่นั่นเลยเรื่องเงิน
โธ่ ฟังก่อนสิเราก็ไม่รู้นานๆมาร้องทีเราก็จำไม่ได้
อยากกินมัสมั่นหรือยังจะน้อง
อยากกันดิพี่กิ๊ฟ
งั้นลบไปนี่ไปก่อน เออ ไอ้นี่ยังไงขี้เสร็จแล้วเยี่ยเสร็จแล้ว
ก็แลกกันไง อ่ะแม่แถมไม่ค่อย
ดูดูหน้าแม่งกวนส้นตีนมาก ดูแม่ฟังแม่ร้องเพลงลูก
นี่
วันและคืนที่เวียนหมุนผ่าน ผ่านชีวิตที่ทนมานาน เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ
ลูก ลูกกิ๊บบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์จัดมัสมั่นให้ครับมาตัก
ไม่เดี๋ยวหนูจัดให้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 แฟนพี่กิฟต์เท่าไหร่เอ้ยแฟนพี่กิฟต์ชื่ออะไรนะชื่อเออเดี๋ยวจัดให้พี่เลซะหน่อย
พี่เล
เดี๋ยวฝากอีนุ้ยไปนะพี่กิฟต์
เอ้ยน่ารักจังวะ
เนี่ยพี่กิฟต์ดูสิไอ้ตาขอบคุณใหญ่เลย วันและคืนที่เวียนหมุนผ่าน ผ่านชีวิตที่ทนมานาน เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ ทำอะไรให้เธอทุกอย่าง วาดความหวังด้วยความจริงจัง ยิ่งใหญ่ ไม่เหลืออะไรให้เห็นกันเลย มีสิ่งเดียวก็คือช้ำใจ แบกเอาไว้มากมายเกินไป เหลือทน ไม่รู้จะโยนให้ใคร บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่ หากจะพอฟังความตรอมใจ ที่มี ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพร มัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
เฮ้ยสวัสดีใหญ่เลย
วันและคืนที่เวียนหมุนผ่าน ผ่านชีวิตที่ทนมานาน เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่ หากจะพอฟังความตรอมใจ ที่มี ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
น่ารักมากชื่นชมกันนะฮะ
เอ
พี่ตาพี่ตักพี่นุ้ยนะฮะ อ๋อ วันนี้มิลลี่เลยนะ
พอแม่หันมาไม่หวัดดี
วายเกินไปสักทีเถอะ
อ้าว
มันง่วงแย่แล้วตาง่วงแย่แล้ว
เอา
ไอ้หนอต่อ
ไม่เอา
อ่ะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนอ่ะพี่นุ้ยแล้วก็เต่าแล้วก็ต้นนะ
เอาคิด ครับแม่
ครับ
พี่ตั๊กไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานพรุ่งนี้อีกวันนึงแล้วจะได้พักแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะ
ได้เลยครับฮะขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับให้ไปตักพักผ่อนกับพี่ต้านะฮะ
ครับ
กลับมาจากงานนี่ก็ ต้องอยู่กับพี่ต้า นะฮะ ได้เลยครับแม่ ครับผมขอบคุณครับแม่
เราบอกว่าเดี๋ยวมา